อย่างนี้ ถ้าได้อย่างนี้รู้จักไหมอีนางความก่อน
จ้า
ถ้าได้อย่างนี้งวดหน้า ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึง ได้แค่แน่นอน
จ้า
ได้แค่แน่นอน
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อ เสี่ยเอกเอาขึ้นเลยนะครับเด้อ สามกษัตริย์ครับผม เรียบร้อยนะครับผม ครับ นี่ครับ อาหารปู่ยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เฮาฟังปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับ มื้อนี้ครับผม ไปฟังกันครับ
เออ เห็นหงวะเนาะ เห็นหงวะเนาะ นกบินออกได้วะเนาะ นกแกนแว้ง นกแกนแว้ง ถือว่าผูกข้อแขนไปต้นไม้วะเนาะ ต้นไม้กะแห้งที่แห้งหนาแห้งลง จักสิออกได้บ่ได้เลย นกแก้วผ่านไปแล้วนะ เหลือแต่อีนางนกแกนแว้ง เอาไงว่อน ไงว่อนพอ เอาไงว่อนพอ กินข้าวกินน้ำพอ กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็ไงว่อนรับต้นเงินได้แล้วพอแล้ว เออ สายบุญ สายบุญ เริ่มที่เมาเราละ ผู้ใดเอาเป็ดมาน่ะ
เอฟซีฝากมาจ้ะ
มาคือตัวไงแท้
เป็ดสามตัวเด้อ
มาคือร่ม
เป็ดสามตัว
จะล้มแล้วนะ
เป็ดห้าตัว
ทำไมมันเป็นคองอกงอกนะ
เป็ด พ่อเป็ดบ่ปู่
คอพ่อนี่แหละ
หลายกษัตริย์เลย
เอ้ย จักเป็นจังไหน เป็นข้อตั้งว่าเทียง ข้อคือสิหมุนออกจากข้อ ว่าไงข้อเราความหัวเลย หัวสิหมุนออกจากข้อเลย มันเป็นจังไหน มันว่าไว้ใจตัวเองเลยเท่าไหร่ เป็นน้ำมันได้กินปลาไหลของถวาย
แซ่บบ่พ่อ
มันเลยเป็นจังซี่หลาย มันคือเป็นตาร้ายร้ายแท้น้อง มันก็แค่มันจะแนวมักมัก ต้มปลาค่อไงกะไหม อ้าว ปลาไหลกะไหม
ดีใจ ดีใจ
เป็ดตัวใหญ่ๆ ใจไม่ถึงร้อยตายทำ อ้าย เป็ดตายแล้ว ว่าได้เลี้ยงทำ ว่าไม่ถึงได้เลี้ยงเป็ด มาได้แค่เป็ดตายเลย เมื่อวานนี่ว่าจะเอาเป็ดมาถวายพ่อมันวะ
จ้า
พ่อว่ามันเป็ดโตเป็นเป็ดถือว่าให้พ่อเลี้ยง หามาเบิ่งมื้อนี้อย่าทิ้งเงินตายแล้วทั้งถาม บาดใจแผลมันเป็นจังทันเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่า
FC อยู่
FC
เขาเอิ้นว่า
FC ปูตา
ต้นการาพึก
โอ้ต้นกาแล้วปู
ร่วมแรงร่วมใจกันถวายปูตาปูผู้ปูบุญคุ้มปูที่ผักเขา อยากร่วมเฮ็ดอยากร่วมทางพอเอ้ยพระทั้งกระจายกันนั่งว่าทั้งไร ทางโบสถ์บัดนี้ทางโบสถ์ให้สวยงาม ให้มีอันจะกินแล้วเด้อพอเด้อ บาทในว่าค่ะลูกหลานว่าเอา พอขออวยพรให้ลูกให้หลานข้าวลูก ชู้คู่ชู้คนเด้อลูกเด้อบ่เว้นแม้แต่คนเดียว ขอให้มิโชคมิราบมิโชคมิหมาน
สาธุ
ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาแตกเงาเงา
สาธุสาธุ
เงาเงาว่ะ
เงา
เงา เงาคือปูหลังแตกแต่ว่าเงาเงาเงาคุณเลย
<laughs>
โชคโชคหวานหวานเนาะ เขามาไก่ที่พอมาได้ได้ รักเป็นยังไงมือไปกึ่งตึงกลางกลางมาพอเรา เป็นคือนักเลงนี่แหละอีพ่อ พ่อวันนี้พกปืนไหมพกคือเก่า
อืม เก่า
กินเรากับพกปืนเนาะกินข้าวกับพกปืนรัก ว่ามันธรรมดาได้คัดแอวไว้รางงางรางงางเห็นว่าถวายนี่คัดแอวไว้
ครับเห็นอยู่พอ
ว่ามันธรรมดาไหม กูจูกลางจางชื่อๆรัก
<laughs>
อย่าให้พ่อดึงออกมาเลย แม่วันว่าพักมา จุดเช้าแปดยิงไม่เล็กนะ ระวังท่านดี พ่อจะนักเลงแล้วเขาหน้าเมา ว่าเมากับนักเลงพ่อพึ่งพ่อนะ แม่ว่า
แม่นครับ
ครับ
พกตลอด งวดนี้พกปืนตลอด ไปงั้นคือพกปืน รู้ไหมพกทำไม เร่งว่าอย่างเลยที่บอกหายเรา
อืมเร่งหัวอย่างเลยเนาะปูเนาะ
เร่งว่าอย่างเลยว่าอย่าง
ห้ามหลบเนาะปู
รบว่าไรผู้ใดรบผู้นั้นว่าไร
ผู้ใดหลบผู้นั้นบ่ได้
ว่าไร เพราะว่า จุดเช้าแปด พอเร่งคักเราดิ เร่งคักเร่งดูเราดิเร่งดูเราดิยิ้มเราด้วยมาตั้งมาหัวขวาน ขั้นพอเร่งใช้ หงายท้องบึ้ม
ครับ
มันธรรมดาเลย เอ้าพอนัดเดียวอะพอ นัดเดียวว่าไงใจ เร่งถามนัดไปเลย ยิ่งถามนัดไปเลย ให้ดูทางมั่งเลย ให้ดูทางมั่ง เองร่างกายก็เริ่มสงสัยครับ เริ่มทำการว่าวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 17จ้ะปู่
17ปู่
วันนี้วันที่17เมื่อเว้น วันที่17บ่
จ้า
แสดงว่ามันหลังวันที่16นี่ แม่นบ่
จ้า
แสดงว่ามันหลังวันที่16ได้17
แม่นจ้ะปู่
หลังอีหลีว่ามันหนา
จ้า จ้าแม่น
หลังเนาะ
หลังวันที่10
หลังวันที่16ของแท้แน่นอน
อืม
ผู้ใดสิเถียงพอบ่ เถียงพอได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ว่าวันที่16ก่อนวันที่17วันที่17หลังวันที่16วันที่16ก่อนวันที่17วันที่17หลังวันที่16เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
ครับ
คนมาเว่าแต่ความจริงนะ ว่าได้เราเองได้ที่เรียกนะ ที่เรียกได้เนี่ย ที่เรียกเพราะว่าหนังหูจักว่า ต้มปลาคอไงกับปลาไหลกับไปต่ำกัน มันก็เลยมีอาการ
อ๋อทั้งปลาไหลทั้งเป็ดเนาะปู่
แบบไม่ปกติ เร่งว่ายังคือเขาเหรอวะ เอาเร่งว่ายัง เหมือนเดิมเร่งว่ายังเหมือนเดิมแม่นคือเก่าแม่นคือเก่า คักใน นั่นแหละ วันนี้วันที่17ใช่ไหม
จ้า
หลังวันที่16ใช่ไหม
จ้า
แม่นครับ
นั่นแหละ จังไรวันที่17ก็ต้องอยู่หลังวันที่16แม่นว่ายังก่อน
ครับ
แม่นจ้ะปู่
เถียงแม่หาว่าแม่เถียงทางแม่ เถียงแม่อยากจืดจุดเช้าไปเถียงทางแม่ นั่งมากหน่อย กล้าเถียงพอวะ ว่ากล้าเถียงพ่อย่านคือจุดช้างไป เร่งว่าอย่างแล้วคือว่าหายแล้วถวาย
ครับ
แต่ว่าหายดีแล้ว ดูในเรายังยิ่งถือไร ว่าพอถึงแม่นขนาดไหน แม่นวะ
ครับ
แต่ว่าผู้อื่นยิ่งแม่นนะพอ ทุยทุยทุย แต่ปูตายิงแม่น
บัดนี้ผู้ใด
ปูตาไม่ปืนนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ
สิถือจุด 38ปูเนาะบัดเนาะ
อย่ามาเล่นกับพ่อนะอย่ามาเล่นกับพ่อนะเหนียวไก่จริงไหมวะ เหนียวไก่ไปเลยนะ พอคือเสียงเมาหนักมาก ว่าอะไรเมาหนักนะ เพียงแต่อาการหนักคือ
อืม
แม่ละ เสียงดังอีกแล้ว เสียงดังค่อยจะฟังชัด ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนก็ได้ยินเสียงพ่อแล้ว นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น การุณาเบิ่งให้ดี ก่อนที่ไปก่อนที่มา ก่อนที่เอ่ยเผยว่าจาว่าจังไรพิจารณาตัวเองก่อนนะ นั่น มื้อนี้อาหารการกินครบสมบูรณ์นะลูกนะ เออ อ่ะดีใจภูมิใจให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้ทางช่วยกัน เป็นบุญเป็นกุศลนะลูกเด้อ ขายบุญพอยังแตกเงาเงา แตกเงาเงา คือปูหลังแตกแตกเงาเงา รู้จักไหม รู้จักไหม
จ้า
ปูหลังแตกรู้จักไหมว่ามาจากอะไร ปูหลังแตกที่บอกให้เด้อ ว่ามาจากไหน ช่างโบสถ์แม่นวะ
ครับ
เริ่มช่างโบสถ์เริ่มช่างโบสถ์ ที่วัดพญานาคกำลังช่างโบสถ์ เริ่มฉลองโบสถ์เข้าใจไหม ปูหลังแตกเริ่มช่างโบสถ์พอเถอเท่าไหร่ พอเถอเท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบที่ ตอบไม่ได้สักคน เพราะยังไม่เบิ่งว่าค่ะ หันพ่อว่าว่ากับว่าเบิ่งพ่อเถอ ช่างโบสถ์ ฉลองโบสถ์ วัดปูเททอง
56บ่ปู่
พอเถอเท่าไหร่
56บ่ปู่
อย่ามาถามพอเบิ่งออก ถามตัวเอง ว่าพอเถอเท่าไหร่ บัดนี้ที่เริ่มทางเรา รู้จักว่าที่เริ่มทางได้บ่า ที่เริ่มทางโบสถ์ใหม่ได้บ่า พอเถอเท่าไหร่ กรุณาดูให้ดีอีนางนกเกี้ยว
อืม
นกเกี้ยว
สร้างปี64เนาะปู่สร้างใหม่เนาะ
ไม่ใช่
สร้างใหม่
ปวดหัว
ปวดหัว
อ๋อปวดหัว เบิ้งทักกันจังตอบ เดี๋ยวพ่อจะให้คำตอบแล้ว เดี๋ยวพ่อจะให้คำตอบ ว่าที่ได้เริ่มทางแล้วลูกเด้อ
ครับ
ทางเสร็จปีพศเท่าไหร่ แล้วบูรณะใหม่แล้วลูกเด้อที่ได้บูรณะใหม่ ด้วยใจอันเป็นกุศลของลูกของหลานได้ช่วยกันเฮ็ดกันกินกันทานแล้วลูกเด้อ คุกน้ำวอกอชาลาทางชาลาทางโบสถ์ ทางหอระฆังทางพระธรรมกระจายทางพระยานาค เกศเสียนช้างองค์เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ค่อยเป็นค่อยไป มาหละได้ช่วยทางทั้งพุทธศาสนา พระยานาคก็จากทางศาสนา ได้โปรดภัยข้าวเราให้ได้อยู่เย็นเป็นทุกข์ ด้วยใจอันเป็นกุศล จากห่วงทางห่วงแปลงทางพุทธศาสนา สมบัติพัฒฐานของพญานาคใน กะว่าอึดว่าอยากเลยลูกว่ามันธรรมดา ขั้นเบาถือขอว่าอึดถือกินถือใส่แล้วลูกเด้อ เป็นบ่อกำมือ เป็นบ่อกำมือของทรัพย์สมบัติว่าอึดว่าอยาก ถามว่าปูที่ผักขาวแห้งหลายหลาย ถามว่าปูตา แห้งเป็นห้า ว่าอึดว่าอยาก อยู่ในกุนั่นแหละ อยู่ในกุนั่นแหละ เพียงแต่เปิดวันไหนเอง พ่อที่เปิดกุวันไหน พ่อที่เปิดเดือนนี้พ่อยังไม่เปิด ที่เปิดมือวันที่เท่าไหร่พ่อ ถามว่าปู่ตาที่เปิดกุเร็วๆนี้บ่บ่แม่ ถามว่าปู่พี่ผาขาวที่เปิดกุเร็วๆนี้เท่าลูกเด้อ ปู่ที่ผาขาว น่า ตัวสำคัญเลย ที่เปิดให้ข้าวโลกแล้วลูกเด้อ ให้ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันถางเร็วๆนี้ ใกล้จะถึงเวลาอันสมควรแล้วเด้อลูก เพิ่นจะให้ข้าวโลกเนาะลูกเนาะให้ลูกให้หลานได้ช่วยถางทางพุทธศาสนา โคตรภายลูกหลานทุกผู้ทุกคนผู้ตกทุกข์ได้ยาก ขอให้ใจเที่ยงมั่นเนาะลูกเนาะ
จ้า
ขอให้ใจเป็นกุศลขอให้ใจเที่ยงมั่นว่าเองว่าไว้ เว้าคำใดคือคำนั้น ถือสัจจะเป็นใหญ่ ปูตาถือศีลวะ ถือศีลแต่ไม่เท่าถือสัจจะ ต้องมีสัจจะกับพ่อนะ ถ้าใครไม่มีสัจจะกับพ่อ จุด38ระวังให้ดี นิ่งว่าเร่ง ถามว่าฟื้นว่าอะไรพอ ฟื้นว่า ถ้าเจอแล้วระวังให้เลย เดี๋ยวพอถึงยิ่งให้เบิ่งดู ถึงยิ่งผู้ใดก่อนพอ นั่งอยู่นี่ไม่ว่าไม่ เร่งว่ายังละนั่งอยู่ข้างหลังเร่งว่ายังละ
โอ้ย
ระวังให้ดีแล้วยืมเรารู้ว่าอย่าว่ายืมใช้พอแล้ว
ครับ
ว่าธรรมดาละ มาล่ะเร็วทำมา
ครับ
นั่นล่ะที่ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันค่ะ เมื่ออื่นไม่เวียกหลายว่าพอยืมเรารู้ว่า
อืม
ขั้นมาไม่เวียกสิไปหาเด่นเร็วสิไปหาคุดปูคุดหอย ไปไม่ได้
ครับ
มีงานต้องทำเยอะ
อืม
ครับผม
อีนางแตงโมก็มีงานต้องทำเยอะอีนางกองกอยตัวดี สัญญากับพ่ออะไรพรุ่งนี้เคลียร์กัน พรุ่งนี้เคลียร์กันโอเคไหม
โอเคจ้ะปู
โอเคไหม พ่อโอเคคือเหตุจังสิ
โอเคก็เฮ็ดจังซั่นปู่
พ่อโอเคคือเหตุโอเคไหม
อืมโอเคคือเปลี่ยนไปล่ะพ่อ
นิ้วมือ โอเคไหม
จ้า
อืม
คำว่าโอเค เอาพอโอเคเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปได้ทุกสถานการณ์ ฉันยากกับอีนางกองกอยไว้แล้วละ โอเคนะ
ปูจะเอาแบบ หัวใหญ่ๆบ่ปู อันเดียวเลยเนาะปูเนาะ
อ๋อ นิ้วกะหักเพราะว่า มันที่นิ้วหัก ใช้ห้านิ้วไปเลย
ห้านิ้วอ๋อจ้า
ใช้ห้านิ้วไปเลย
จ้า
ว่าใช้นิ้วเดียว ใช้หางนิ้ว โอเควะ
จ้า
โอเควะ
จ้า
สัญญาแล้วนะสัญญาแล้ว
ให้ปูไปเลือกกันเลยค่ะ
ไปเรียกแค่แน่นอน อันใดว่าถือใจว่าเอาดิ ที่เรียกเอาแล้ว
จ้า
ราคาไม่เกี่ยง พ่อไม่ได้เป็นคนจ่ายนะพ่อไม่ได้สัญญากับใครพ่อเป็นคนเลือกเอง โอเคไหมโอเคไหม
จ้า โอเคค่ะ
ได้อย่างนี้ ถ้าได้อย่างนี้รู้จักไหมอีนางกองกอย
จ้า
ถ้าได้อย่างนี้งวดหน้า ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึง ได้แค่แน่นอน
จ้า
ได้แค่แน่นอนแล้วทำไม
ครับผม
ตาดีว่าดึงเห็นหูว่าดึงก้มกูชูกูชูวังอย่างอ๋อ
ตาดีอยู่พอ
จะเขียนอีหยังว่าหูอย่างนี้ ว่าหูอย่างอีหยังไอ้
ย่านถึกจุด38พอแล้ว
ว่าเบิ่งทางไหน ว่าเบิ่งทางไหนเร่งว่าอย่างไรเร่งว่าอย่างไร
<laughs>
เอองานหอดวัดที่หนึ่งเลย งานหอดเลยว่าฉันผู้รักคนว่ะ คิดหนักนะเริ่มคิดหนักแล้วได้ เอาว่าไปหนังหรอเอาเท่านี้ละ
บูยังให้ในเบอร์ติปู
หนังอีหนังอีก
จานยิ้มแล้วรวยปู
FC ยิ้มแล้วรวยครับ
ยิ้มแล้วรวยว่ะ
จ้า FC ยิ้มแล้วรวย
เอา
ว่ามาถวายปู่ครับ
มา เอามาเอา แหวนแทงว่าท่านได้ใช้ เอฟทีของยิ้มแล้วรวย พอทยอยทยอยก็พอมันว่าไหวแบบนี้มันเขียนว่าไหว อย่าบังคับลูกเต่าไหวเด้อ ค่อยเป็นค่อยไปได้พอ อีนางแตงโมตาร้ายเราร้ายพ่อ ตาร้ายเราร้ายพ่อ เห็นบ่อีนางแตงโม เอาใหายไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อรวมแรงรวมใจกันทาง ให้สุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมา หายเจ้าดีไม่แห้งแห้งหวยก็หายมันถือ เออจังสี่ได้ไหมถือใจว่า แข้งจะโตมันถือจะแข้งโตผิด ถ้าโตผิดเขาบอกได้ มึงจักมาเมื่อไปมัน
ต้องเสียเอกปู
เอาแบบเสียเองว่าอีกแล้ว
ครับ
เอาหนา จากขาทางเอง
คารวะปู
พอเห็นแบบเสียแข็งอยู่ดิ บักเสียแข็งมันเห็นจังคือบักเสียเอง มันเห็นจังคือ เอา จังมันนะพอกำลังเลียนแบบเขา เดี๋ยวพอถือวันทาเต็ม เฮ็ดจังจริงไหม
ยังยังน้อย
เขาเป็นจังค่ะ
ยังน้อยก็มาโยนไม้เบิ่งอยู่ปู่
เออ ไม่ทาใหม่เนาะ
โอ้ย
เออวันนี้พ่อถือยันแบบครับผม อ๋อคักแน่ พอว่ามันคนดี
ดินแห้งว่าได้ปูใส่สไว้สิ
แล้วแต่ที่เฮีย
ใส่ว่าไหม
มาที่แรกเคยจังทีด้วย เอ้า ดูจังสิ เอ้าพ่อถือได้หาทาไม้ทาเบิ้งเด้อ ทาเบิ้งพ่อถือเป็นทาไม้ให้เบิ้ง ดูจังสิ นักเร่งเป็นบ้าเขา
ปูไปต่างประเทศบ่ปู
ต่างประเทศบ่
ครับ
จ้า
สิได้ไปต่างประเทศเดี๋ยวจะฝ่าว่า เบิ้งขันบักเสียเอกก่อน เสียเอกที่พาไปต่างประเทศบ้างไหม
ครับ
ยืมรถได้บ่
ได้อยู่ปู
เทไปน้ำกันเลยไป
ครับ
หามาแล้วมาทัว
อืม
เอารถบักเสียเอกขั้นเดียวไปเลย อัดกันไปเลย
อืม
อัดกันไปเลย คันเดียวจบคันเดียวจบไม่ต้องพูดมาก เพื่อนทาเต้น นักจำได้ทาเต้น มาเป็นจังถัน แปลกก็เล่นเนาะ ไปทั่วขีดก็เดินท่าเต้นเพิ่มกระดาษ เออพอสิได้หาเต้นไว้อยู่ทาง มันสิเข้ากันว่าล่ะเอาเด้อเอาเด้อว่าที่ว่า คือได้หาใหม่อยู่ได้พอ คือได้ไปชอบใหม่อีกเนาะ เห็นแต่อีนางหนักน้อยหาก่อน แต่พอสิไปหัดคิดบางทีก็มึง มันสิได้คือเขาบ่ แต่ว่าพอว่าหัดว่าหนักค่ะ ได้คือแบบ ถ้ามาบอกเช็คเองถึงไม่ชมไม่ลาไม่ชมไม่หวานว่าให้เงินไหลมาให้ความไหลมาว่าพันมันสิเหี่ยวว่านี่พอค่ายมันสิเหี่ยวว่าพันมันสิได้ว่าวันที่หนึ่งเขาเว้าดีๆแล้วว่าค่ะ วันที่หนึ่งว่าเสียเอกจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานมาอย่าพาเว้าเราขั้นเว้าไปถือว่าได้นอนดี พักผ่อนพักก่อน
ครับ
ทำงานให้มันเสร็จเสียก่อน
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะมีคำตอบ ยังไม่นานเกินรอ ใจเย็นหูจักว่าคำว่าใจเย็น
ครับปู
ใจเย็นก็คือว่าต้องใจห้อนนะจักวะ
จ้า
ขั้นใจห้อนมันถือว่าใจเย็น เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆไว้ก่อน แล้วจะค่อยคุยทีหลังเด้อ
ครับ
เมิดไปหว่ะ
หมดแล้วปู่
อ้าว หายเจ้าเองไม่แห้งสิไปหาเต้นกัน เฮ้อ เอ้า ค่ะ เฮ้อ เอ้า เอาได้ที่แล้วนี่ ได้ที่แล้วนะ ดึงกึ้งกึ้งกังกัง ดึงท่าเต้นก็ได้ เอ้ย เปิดเพลงให้จักบาทได้แล้ว
จ้า
บาทเท่าปู่สิให้เปิด
เพลงจักทีว่า จักทีว่า ว่าสิเบิ่งบักอันอีหยังกับบักเสียถึงเต้นว่า รู้จังสิว่า จังไดจังมาดึงไปดึงมาจ้ะ พอถึงนั่งเบิ่งคักคัก ให้เต้นให้พอเบิ่งเด้อ
ครับ
ได้ไงว่าล่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีทิปให้ด้วยนะ ปู่ตาจะมีทิปให้ ให้จังเสีย
ครับ
เดี๋ยวจะมีทิปให้ด้วย
ช่วยเฮ็ดแล้วอยู่ว่า
พ่อสิให้จักบาท พ่อสิให้จักบาท เอ้ย อย่าแบบ ให้จักบาทพ่อ ทาน 50 บาทไปเลย ทานเป็นถามว่าแล้ว
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะมีทิปให้ 50 บาทก็พอ คือให้ทิปลูก เอา เอา ให้โชคดี มีชัยทุกผู้ทุกคนแล้วลูกแล้ว ให้โชคดีมีแฮง เออ ไปหาเต้นนำกันเด้อ
ครับ
ยิ้มแล้วรวยพร้อมถวายด้วยแต่ว่าถวายว่าเป็นท่า
ครับ
ถวายเฮ็ดท่าหยัง อ๋อ จังหวัดอีหยังเฮ็ดกะว่าเป็นเลยถวาย
นกบินตัวพอ
ว่า เออ ทำไมครับ จังที่ไหน ต้องเลียนแบบเขาจักหน่อยเนาะ
ครับผม
ก็เลยไม่แห้งหรอก
ครับ
ครับ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ